สวัสดีครับช่องหวานแหวว Channel นะครับ มารีวิว
เพราะเป็นหยังเปิดปุ่น
การเฮ็ดขนมเส้นอบแห้งตาไหมไทยนะครับ นี่ครับห่องามงาม ครับ เพจไง มีซองครับของผู้ดาวรักตะวันนะครับจัดจำหน่าย
ว้าวเอามายังหลายอัน
นี่ครับกำลังต้มประมาณสิบนาทีนะครับก่อนเดี๋ยวขึ้น
สร้างก่อนกัน
ขายดีขายดีมันนุ่มหลายครับยี่ห้อนี้ บ่มี สารกันบูดนะครับ สั่งมาสองหลอดเลยครับหมดแล้ว
อืม
นี่ครับซองงามๆเก็บซองไว้ให้เบิ่งเด้อ เดี๋ยวติดตักขึ้นนะครับไปแช่ก่อน แช่งามๆ
เก็บซ่องมาจากเบิ่ง <laughs> สร้างมาใหม่เลยตัว
<laughs>
เอามาใส่
เอามาตักเอาไป นี่ครับ เส้นเหนียวนุ่ม
คือบ่ เปิดใจมันห้องว่างว่างเลย
ไม่ใส่สารกันบูดนะครับ คนที่ท้อง เสียสุขภาพท้องไม่ดีครับทานขนมจีนอบแห้งไหมไทย ผลิตจากข้าว ธรรมชาติครับ สีจะมี แปดสีให้เลือกนะครับขาวธรรมชาติข้าวกล้องแครอทใบเตยอัญชันฟักทอง แก้วมังกร อัญชันมะนาวนะครับ
เอาอันสั้น
แม่นครับภูดาวรัตวันจัดจำหน่ายนะครับ
เอาอันสั้นกับใบเตยกันนี่
ขนมจีนอบแห้งไหมไทย
ใบเตยกับนี่
นี่ครับสีใบเตยแบบนี้ ก่อนจะเอาไป ใส่น้ำนะครับใส่น้ำเย็นสักน้อยแล้วก็ เอาขึ้นใส่จานนะครับ ม้วนม้วน พันขึ้นเป็นวงงามๆ นี่นะครับ สนใจสั่งซื้อเขาที่เพจไหมไทยหัวใจศิลป์ช็อปนะครับ
เดี๋ยวผมยังไม่ได้เลยเหรอ
ซองละสามสิบห้าบาทนะครับ
เป็นหยัง
คือรักมึงอยู่ใส่
ใส่บ่ได้ดอก
มึงตีใส่หยังมันคือบ่ไปหา
หรือว่าโปรโมชั่นต่างๆสามารถสนใจที่
ยืมไม่เกี่ยวไปหน่อย ยืมไม่เกี่ยว
เพจไหมไทยช็อปได้เลยนะครับผม
นี่มองอีแก้ว
นะฮะ ออกมาจะเป็นม้วนนี่ครับ สีสันสวยงามนะครับ นี่ครับ ซองเพิ่นงามงามครับพระเอกง่ายไทยเพชร
สาวกาฬสินธุ์ไปกินเด้
ครับผม เนี่ยจัดจำหน่ายโดยบริษัทภูดาวรัตวันจำกัดนะฮะ ผลิตโดยบริษัท วี พี ขนมจีนไหมไทยอบแห้ง อยู่อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สวยงามครับ
นี่หลวงเลยเด็กก็เด้อนี่หลวง
ปั้นมาสิ นี่ครับรีวิว
เลขตุ่มขึ้นเดียว
นุ่มนะฮะจากที่แอดมินได้กิน ได้จิ้มได้จิ้มกับขนมเส้นมาเนี่ยสามารถ กินเป็นขนมเส้นก็ได้หรือว่าเป็นไส้ ตำหมกหุ่งไปเฮ็ด กิน
อีลวกอีกว่าแบบ
ในดอกก็ได้
บ่พอแล้ว
ใส่ตำหุ่งก็แซ่บ
เอาพวกอีลวกไปกินขัน
หรือว่าไปผัดหมี่ผัดไทยได้หมดนะฮะ
ลวกแล้ว
เป็นเหนียวนุ่ม มันจะต่างกับขนมจีนท้องตลาดก็คือมัน
อีลวกอีกว่าสิเปิดไฟเนี่ย
ขนมจีนท้องตลาดมันใส่
นะ
บ่บ่
กินแล้วมันจะมีปัญหาระบบขับถ่ายนะฮะอันนี้บ่ได้ใส่สารกันบูดเป็นธรรมชาติเลยครับ ออกมาเหนียวนุ่มอร่อย นี่ฮะออกมาที่สีนี้ครับสวยงามเลยฮะ ขอแอดมินขอจบการรายงานแค่นี้นะครับผมสนใจสั่งซื้อที่เพจ ไหมไทยหัวใจศิลป์ Shop นะครับ
อืม
นี่ครับมันจะมีรูปพระเอกง่ายจริงครับผม
มันอุ้ยปุ้ยวะ
หรือว่าติดต่อแอดมินโดยตรงครับเป็นตัวแทนจำหน่ายโดยตรงครับผมขอบคุณครับ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจ ไหมไทยหัวใจศิลป์ Shop เด้อพี่น้องเด้อ